The Leash เวกหน้าเซินเจิ้น
เวกหน้าหัวล้าน
<laughs> หัวล้าน
ไอ้ไอ้ดวงตามันช่วยอะไรนะ
เข้าตู้ เข้าตู้ออกตู้อะ เข้าตู้เวลาออกตู้มันจะหายตัว
แต่มันเจ็บมัน
ใช่มันจะเจ็บ เอาเวลาแบบ มันโดนไล่อะ
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอะสีทอง อันหนึ่งจำไม่ได้
ก็เข้าตู้แล้วก็โดดไป teleport อีกตู้หนึ่ง
แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะ
ใช่ เอาไว้เวลาโดนไล่ แล้วมันออกจากตู้แล้วมันก็ ไม่แน่ใจมัน wind walk ไหม
ทำไมเสียงหัวใจมันเงียบจังวะ โอ้เน็ต แดงปีเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ยังอยู่แถวบ้านเล็กอยู่
โยโยโยกับพี่อยู่
อีเบก้าไม่เอา perk ปั่นไฟมาเปล่าวะไอ้เหี้ยปั่นโคตรไวเลย
ตัวมึงอย่างใหญ่เลยเพื่อน ลงไปแล้ว อยู่บ้านเล็กเข้าบ้านเล็กไปแล้ว ไม้บ้านเล็กไปแล้วนะ
โอเคครับ ผมปั่นตรงรถบัสเหลือง
เชิดแมน น่าจะไล่รีเบคก้าอยู่
ไม่ไร
ไม่ไล่
อะไรเอดา
ไม่ครบไปอ่ะเพื่อน การไปไหนอ่ะ ครบไปน่าจะได้สักครึ่งหนึ่งแล้วแหละ
โทรไปสิเพื่อนมันจะคานมาหากูหาพระแสงอะไรล่ะ
ไม่ไม่ไม่ครบแล้วนะแบบคานฉับ
เออ
ไอ้ ครบไหมเนี่ยได้สักน่าจะเกือบเต็มแล้วมั้งตอนนี้มันไล่ไล่ไอ้นี่อยู่เรเบคก้า เนี่ย ถ้าครบไปอะได้เต็มแล้ว ไปไปไป
เดี๋ยวเจอกูอีกไอ้สัตว์ อืม เสือกวนมาหากูอีกนะไอ้สัตว์
ส่งให้ก็ได้อ่ะนิดนึง คันออกมาได้ปะ มันดึงเพื่อนไม่ได้อะ
เป้าเลย ตกเปรตเลย เอดาก็ไม่เห็น มียืดหยุ่น
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ไปก่อน
หลอดขึ้น เต็ม ดิ้นสิเพื่อน
เอ้าไม่ดิ้นอ่ะ
รอเฮีย ไล่รีเบคก้าอย่างเดียวเลยเว้ย
ไปสองแล้วกัน
มีมาทางนี้นะ เดี๋ยวรอช่วยมันเอง
ไปบล็อกมันก็ได้นะ เครื่องจะเสร็จแล้ว บล็อกค่อยบล็อกมัน
ถ้าไม่มีโนวันนะ
ไม่มีตายแล้วด้วย Sorry
โอ้ช่องหัว ล้านแตก
มึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมึงเห็นไหม
ก็สายจะออกแล้วถ้าตุ๊กตาอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเล่นไปซ้ำเลย เปิดตู้กระทืบ
สเต็ปร้อยกูแตก
บอกกูโดนซ้ำ